ขึ้นชื่อว่าเป็นกาบี้ ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมดนะครับ แม้กระทั่งช่วงเวลาที่กาบี้วีนกับการตัดสินของกรรมการที่ตัวของกาบี้เองไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ โอ้โห ลีลาการวีนการฟ้องกรรมการของกาบี้ช่างเท่เหลือเกินนะครับผม แมตช์ดังกล่าวเป็นแมตช์ที่บราซิลเจอกับประเทศไทยนะ กาบี้ตบอัดไปที่ข้างแขนของวิภาวี ศรีทอง แล้วแฉลบออกข้าง กรรมการให้คะแนนไทย กาบี้ก็ไม่เห็นด้วย ถึงกับย่อตัวแล้วก็หัวเราะนะครับ โอ้โห เท่จังเลย
เออ Thailand ก่อนใช่ไหม
ตอนนี้นะครับทีมชาติบราซิลก็เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา เพื่อแข่งขัน VNL 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้าย นี่ไง ภาพกาบี้เมากล้ามเลย แอดมินเห็นภาพนี้คือเมากล้ามมากนะ ทุกคนก็นำมาฝากกันยังไงก็เชียร์กาบี้ด้วยนะครับ บราซิลจะถึงแชมป์หรือไม่ต้องติดตามกัน นี่เป็นข่าวสารของวอลเลย์บอลหญิงทั่วโลกนำมาฝากกันมีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ